พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนนันท์ เดชวัฒนธรรม และคณะครูผู้นำยุวกาชาด ตลอดจนสมาชิกยุวกาชาดทุกคน ปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายกลางวันยุวกาชาดในวันนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ได้จัดให้มีการเข้าค่ายกลางวันยุวกาชาด ระดับ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งมีจำนวนสมาชิกยุวกาชาดทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม คน
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน ในกิจกรรมการอยู่ค่ายกลางวันยุวกาชาด ระดับหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ทุกคนคงประจักษ์อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า สถานการณ์บ้านเมืองของเรา ขาดซึ่งระเบียบวินัย มีความเห็นแก่ตัวอย่างมากมาย ขาดความรักความสามัคคี สถานการณ์เหล่านี้ จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขเยียวยา ซึ่งกิจการของกระบวนการยุวกาชาดนี้ เป็นกิจการที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อสถานการณ์ในปัจจุบันได้ เนื่องจาก กิจกรรมยุวกาชาด มุ่งเน้น ที่ระบบการทำงานเป็นทีม มุ่งที่ความรัก ความสามัคคีของหมู่คณะ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม และมีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นไปตามคำปฏิญาณตน ของยุวกาชาดทั้งสามข้อ
พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน
สวัสดีคุณครูผู้นำยุวกาชาดแล้วก็สวัสดีพี่น้องยุวกาชาดทุกคน เราอยู่ใน ยุวกาชาดระดับหนึ่งนะคะป หนึ่งถึงป สาม ตั้งแต่ เราเป็นยุวกาชาด และโดยเฉพาะในกิจกรรมยุวกาชาดเราจะเป็นพี่น้องกัน มีหลายคนมองมาที่คุณครูกำลังพูด หลายคนไม่คุยกัน ดีมากเลยนะคะ
ยุวกาชาดพร้อมไหมพร้อมไหม อ่าหัวหน้าหมู่ที่ถือธงอยู่นะครับวางธงไว้วางธงไว้จระเข้ แม่น้ำคู่กับจระเข้ตัวฉันวาเวไม่ได้คู่กับใครตัวฉันวาเวไม่ได้คู่กับใคร คำสั่งคือให้จับคู่โดยหันหลังแต่ละแถวต้องคู่กัน สวัสดีสวัสดีสวัสดี ว นี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดี พบกันสวัสดีสวัสดี
พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราหมายมาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป
แพนด้า หมีแพนด้า หมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า หมีแพนด้าฮิปฮิป ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลาตะละ แพ้ชนะขอให้ลุกยืนขึ้น แพ้และชนะขอให้ลุกยืนขึ้น แพ้และชนะขอให้ลุกยืนขึ้นคนแพ้ก็ลุกชนะก็ลุกอ่ะลุกขึ้นพร้อมกันอ่ะลุกลุกลุก ลุกลุกลุกรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายพาไปกินไก่ มองทางซ้ายมองทางขวามองทางซ้ายมองทางขวา มาเห็นมีมาเห็นมีมาเห็นมี มาเห็นมีมาเห็นมีมาเห็น
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขก่อนหา อย่าพร่ำก่อนทำอย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้าอย่าขัดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก และอย่าพิทักษ์ทางชน
พวกเราเรา ยุวกาชาดไทย อยู่ที่ไหน เรามีใจมั่น กระทำดี มีจิตมีสัมพันธ์ทุกทุกวันบำเพ็ญประโยชน์เรื่อยไป เรายอมพลีชีวิตอุทิศชีวาเพื่อรักษา เกียรติของชาติไทยกระทำตน เป็นคนมีวินัยด้วยน้ำใจ อยู่ว่ากาชาติที่ดี พวกเราเรา ยุวกาชาติไทย อยู่ที่ไหน เรามีใจมั่น กระทำดี มีจิตมีสัมพันธ์ ทุกทุกวันบำเพ็ญประโยชน์เรื่อยไป เรายอมพลีชีวิต อุทิศชีวา เพื่อรักษา เกียรติของชาติไทยกระทำตน เป็นคนมีวินัย ด้วยน้ำใจ อยู่ว่ากาชาติที่ดี